ประหยัดไป 500,000 สภาพป้ายแดงกลิ่นใหม่เตะจมูกต้องคันนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ Isuzu MU-X นะครับ 3.0 DVD NAVI นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดขับเคลื่อน 2 ล้อเป็นปี 2018 เลยนะครับ และกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ไฟหน้าใสๆนะครับ มีไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกมาให้ครบเลย และเป็นยังสีขาวมุกนะครับ อีกหนึ่งสีที่ยอดฮิตยอดนิยมมากๆ และของแถมของแต่งคันนี้จัดเต็มมากๆนะครับครอบมือจับโครเมียมกันสาดต่างๆ และยังได้แร็คราวหลังคานะครับ ติดตั้งมาให้อย่างดีครบพร้อมใช้จริงๆนะครับ และของแถมยังนะครับสำหรับ MU-X คันนี้นะครับนี่เลยนะครับ ผมเข้ารูป 5D นะครับ ที่ร้านเราสั่งตัดใส่ให้รอบคันนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นของใหม่ 100% นะครับคันนี้ต้องบอกว่ากลิ่นใหม่เตะจมูกมากๆนะครับ เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวด้วย เดี๋ยวเราให้ดูออปชั่นนะครับ ด้านในของตัวรถสำหรับคันนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนี่เบาะแถวหลังกันก่อนเลยนะครับ ปีกเบาะยังแน่นยังตึงมากๆนะครับ สภาพป้ายแดงของจริงเลยนะครับกลิ่นใหม่ต้องบอกว่ายังอยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และในส่วนของเบาะคู่หน้านะครับนี่เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ปีกเบาะยังแน่นยังตึงนะครับ ไม่มีช้ำไม่มียับไม่มีขาดเลยนะครับ ในส่วนของหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ มีแผนที่นำทาง DVD Navigator มาให้ครบถ้วนเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้และในส่วนของเลขไมล์นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ คันนี้นะครับไมล์เพียง 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียว มีประวัติเข้าศูนย์ครบทุกระยะนะครับ ถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ สภาพป้ายแดงของจริงเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ชมนะครับ โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถสำหรับ MU-X คันนี้กันนะครับ นี่เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีขยับนะครับแผ่นเพจต่างๆรอย marking จากโรงงานนะครับ มีให้ครบทุกจุดนะครับ แก้มสองฝั่งซ้ายขวาน็อตฝากระโปรงนะครับเดิมๆนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ การันตีเลขไมล์แท้ๆ 100% นะครับ และเครื่องยนต์นะครับ ยังนิ่งมากๆ รอย marking รอยแต้มสีนะครับ จากโรงงานก็อยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ และในส่วนราคาวันนี้เรามาเสนอราคาต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะครับ จากราคารถใหม่ป้ายแดงนะครับ ตัว 3,000 นะครับขับ 2 นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ1,300,000 ปลายๆเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับประหยัดไปเกือบ 500,000 เลยนะครับ เหลือเพียง 899,000 บาทเท่านั้นนะครับ และสำหรับราคานี้สามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อสด ร้านเราก็ไม่บวก VAT ฟรี VAT 7% ฟรีค่าโอนและของแถมจัดเต็ม และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับ ต้องบอกว่าพิเศษไม่แพ้กันเลยนะครับ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะครับกรณีฟรีดาวน์นะครับ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 10,000 นะครับ 4,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ และสำหรับใครนะครับที่จะ จัดเงินนะครับ เอาเงินกลับบ้านเงินเหลือกลับบ้านต้องบอกว่าจัดได้ท่วมๆล้นๆเลยนะครับ เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ และใครที่กำลังมองหารถสวยคุณภาพดีของแถมจัดเต็มนะครับ ต้องที่นี่เท่านั้น